จีน “น็อก” อเมริกาใช้มาตรการควบคุมแร่หายาก ตรึงอเมริกาอยู่กับที่นำพาโลกเคลื่อนต่อไป การขับเคี่ยวกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนตลอดเวลาร่วม 8 ปีของสงครามการค้าที่สหรัฐเป็นฝ่ายเริ่มต้นและมีแนวโน้มสิ้นสุดลงโดยฝ่ายสหรัฐต้องยอมจำนนต่อมาตรการตอบโต้ของจีนโดยดุษฎีในที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับคำวินิจฉัยตะวันออกลอยสูงตะวันตกคล้อยต่ำที่สีจิ้นผิงได้นำเสนอมาเป็นระยะระยะสหรัฐอเมริกาในฐานะหัวโจกโลกทุนนิยมมุ่งทำลายแผนการสร้างชาติจีนทุกรูปแบบ จีนก็ใช้กลยุทธ์รับและยัน ขณะเดียวกันก็เร่งสร้างความเป็นเอกภาพทางความคิด ปิดจุดอ่อนทุกจุดให้สำเร็จ โดยเฉพาะในช่วง 1-2 ปีหลังนี้ ได้โชว์ศักยภาพที่ล้ำหน้าสหรัฐทางด้านการป้องกันประเทศ ให้โลกเห็นแบบเต็มตา และบัดนี้จีนก็ได้เปิดยุทธการรุกในสงครามการค้าและเทคโนโลยีแบบเต็มรูปแบบ โดยประกาศมาตรการควบคุมแร่หายาก ทั้งในด้านการผลิตการจัดขายจำหน่าย ตลอดจนการถ่ายโอนเทคโนโลยี กรรมวิธีการผลิตและสังเคราะห์วิจัยในขอบเขตทั้งโลก ย่อมหมายถึงว่าสหรัฐและทุกประเทศทั่วโลกจะต้องขออนุมัติจากทางการจีนในการผลิตชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมแทบทุกประเภทที่เกี่ยวข้องกับการใช้แร่หายาก โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ทางด้านการทหาร ตั้งแต่จรวดไปจนถึงเครื่องบินรบล่องหน เนื่องจากณวันนี้ทั่วทั้งโลกต้องพึ่งพาเทคโนโลยีแร่หายากจากจีนเกือบ 100% ถ้าเป็นการต่อยมวยรูปมวยของจีนวันนี้มีหรือจะไม่น็อกจับทางจีนสันติตั้งรับพีภากร ตรึงอเมริกาอยู่กับที่นำพาโลกเคลื่อนต่อไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนในห้วงเวลานี้กำลังสะท้อนถึงทิศทางการขับเคลื่อนของสังคมโลกอย่างมีนัยสำคัญ โดยแนวโน้มก็คือสหรัฐกำลังอ่อนแรง ขณะที่จีนดูเปี่ยมไปด้วยพลัง ระบบโลกที่สหรัฐชี้นิ้วบงการกำลังจะหลีกทางให้แก่ระบบโลกใหม่ที่มีจีนเป็นหัวเรือใหญ่ โดยทุกฝ่ายร่วมคิดร่วมทำในระดับทั้งโลก เพื่อบรรลุจุดหมายปลายทางที่เป็นทางออกร่วมกันของมวลมนุษยชาติ ทั้งนี้เส้นทางสู่อนาคตร่วมกันของมวลมนุษยชาติตามแนวคิดของจีนที่ยึดตามกฎเกณฑ์การขับเคลื่อนของสังคมมนุษย์ที่ดำเนินไปตามขั้นตอนการพัฒนาก้าวหน้าของพลังการผลิต ซึ่งปัจจุบันนี้ได้ก้าวมาถึงขั้นของการพัฒนาพลังการผลิตคุณภาพใหม่ที่เทคโนโลยี AI เป็นหัวใจ และทางการจีนโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ทยอยนำเสนอสู่เวทีโลกตั้งแต่ปีค.ศ. 2013 เป็นต้นมาจนครบถ้วนแล้วเมื่อต้นปีนี้ที่สำคัญประกอบไปด้วย1เป้าหมายและ5ข้อเสนอริเริ่มดังนี้ 1. เป้าหมายก็คือการสร้างประชาคมโลกที่มวลมนุษย์มีอนาคตร่วมกัน หรือเหรินเล่ยมิ่งวินก้งถงทีด้วยมาตรการที่เรียกว่าข้อเสนอริเริ่มดังนี้ 1. ข้อเสนอริเริ่ม1แถบ1เส้นทางหรืออีใต้อี้ลู่ช่างอี้ 2. ข้อเสนอริเริ่มการพัฒนาร่วมกันทั้งโลกหรือเฉียนฉิวฟาจานช่างอี้ 3. ข้อเสนอริเริ่มการสร้างความมั่นคงร่วมกันทั้งโลกหรือเฉียนฉิวอันเฉียนช่างอี้ 4. ข้อเสนอริเริ่มการสร้างอารยธรรมร่วมกันทั้งโลกหรือเฉียนฉิวเหวินหมิงช่างอี้และ 5. ข้อเสนอริเริ่มการสร้างการปกครองร่วมกันทั้งโลกหรือเฉียนฉิวเจ้อหลี่ช่างอี้จากภาพรวมเชิงวิเคราะห์ที่ผู้เขียนนำเสนอมาแล้วนี้จะทำให้เราได้คำตอบถึงการขับเคี่ยวกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนตลอดเวลาร่วม 8 ปี 2017 ถึง 2025 ของสงครามการค้าที่สหรัฐเป็นฝ่ายเริ่มต้นและมีแนวโน้มสิ้นสุดลงโดยฝ่ายสหรัฐต้องยอมจำนนต่อมาตรการตอบโต้ของจีนโดยดุษฎีในที่สุดซึ่งสอดคล้องกับคำวินิจฉัยตะวันออกลอยสูงตะวันตกคล้อยต่ำที่สีจิ้นผิงได้นำเสนอมาเป็นระยะระยะทั้งหมดนี้มาจากการวินิจฉัยของนักประวัติศาสตร์โลกทั้งที่มาจากจีนและโลกตะวันตกโดยรวมที่ยึดมั่นในความถูกต้องของประวัติศาสตร์มากกว่าผลประโยชน์เฉพาะหน้าของกลุ่มตนหรือชาติตนทำการวิเคราะห์ทุกอย่างโดยเริ่มจากความเป็นจริงและอย่างเป็นวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ต่อทุกคำตอบที่นำเสนอโดยสามารถประมวลผลออกมาให้เห็นภาพได้ดังนี้สหรัฐอเมริกาจุดไฟสงครามการค้าและสงครามเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องโดยหวังว่าจะสามารถสกัดกั้นการพัฒนาเติบใหญ่ของจีนตามการคาดหมายของนักการเมืองทั้งในสังกัดพรรครีพับลิกันและพรรคเดโมแครตในฉากแรกของการต่อสู้จีนใช้กลยุทธ์รับและยันพยายามถ่วงเวลาด้วยมาตรการผ่อนหนักให้เป็นเบาขณะเดียวกันก็เร่งสร้างความเป็นเอกภาพทางความคิดกำหนดแผนยุทธศาสตร์ระยะยาวดำเนินสงครามยืดเยื้อตลอดจนทำการปิดจุดอ่อนทุกจุดให้สำเร็จเช่นจุดอ่อนทางด้านเซมิคอนดักเตอร์และ AI จีนได้ข้อสรุปเชิงประวัติศาสตร์ว่าสหรัฐอเมริกาในฐานะหัวโจกโลกทุนนิยมมุ่งทำลายแผนการสร้างชาติจีนให้รุ่งเรืองมีลักษณะเป็นปฏิปักษ์ที่จะต้องทำการต่อสู้จนถึงที่สุดทุกรูปแบบกระทั่งการทำสงครามและจีนก็ได้แสดงจุดยืนนี้อย่างเปิดเผยครั้งแล้วครั้งเล่าโดยเฉพาะในช่วง 1-2 ปีหลังนี้จีนได้โชว์ศักยภาพที่ล้ำหน้าสหรัฐทางด้านการป้องกันประเทศให้โลกเห็นแบบเต็มตาโดยเฉพาะในการสวนสนามครั้งใหญ่เมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมามาบัดนี้เมื่อวันที่ 10 ตุลาคมนี้เองจีนก็ได้เปิดยุทธการรุกในสงครามการค้าและเทคโนโลยีแบบเต็มรูปแบบโดยประกาศมาตรการควบคุมแร่หายากทั้งในด้านการผลิตการจัดขายจำหน่ายตลอดจนการถ่ายโอนเทคโนโลยีกรรมวิธีการผลิตและสังเคราะห์วิจัยในขอบเขตทั้งโลกมาตรการควบคุมที่ครอบคลุมทุกขั้นตอนในการใช้แร่หายากเช่นนี้ย่อมหมายถึงว่าสหรัฐและทุกประเทศทั่วโลกจะต้องขออนุมัติจากทางการจีนในการผลิตชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมแทบทุกประเภทที่เกี่ยวข้องกับการใช้แร่หายากโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ทางด้านการทหารตั้งแต่จรวดไปจนถึงเครื่องบินรบล่องหนเนื่องจากณวันนี้ทั่วทั้งโลกต้องพึ่งพาเทคโนโลยีแร่หายากจากจีนเกือบ 100% ถ้าเป็นการต่อยมวย รูปมวยของจีนวันนี้ก็คือ เมื่อปิดจุดอ่อนของตนเองได้หมดแล้ว ก็เปิดฉากใช้จุดแข็งโจมตีจุดอ่อนของคู่ชกทันที มีหรือจะไม่ “น็อก” ไขคำจีนเฉียนฉิวทั้งโลก
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580